สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ FC ทุกผู้ทุกคน วันนี้ก็เป็นเมื่อวันที่ 8 เดือนตุลาคมพ.ศ. 2564วันนี้ผมก็พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัวสาวนะครับเด้อ สาวผสมแล้วเนาะครับเนาะผสมไปแล้ว2ตัว ตัวนี้ที่เห็นอยู่นี่เนาะครับเนาะ ประกันทองให้เนาะครับเนาะเบิ่งพ่อพันธุ์เพิ่นก่อน จึงเปิดราคาเนาะครับเนาะ พอท่านหูพอพันธุ์เมื่อท่านเบิ่งใบเบิ่งหลอดก็สิฟ้าเปิดราคากับบ่แม่นเนาะครับเนาะที่ละขั้นตอนนะครับเด้อ แฟนเพจแฟนคลับ FC ก็ใจเย็นๆนะครับ เปิดราคาอยู่ครับ นี่แหละครับมาทาดอ มีใบมีหลอดใบหลอดตรงกันเป๊ะนะครับเด้อ วันเดือนปีที่ผสมบันครับ นั่นนะครับผม นั่นนะครับ กำหนดคลอดกับเมษาเนาะครับเนาะ แวบ เอาละครับบ้าน ที่เริ่มเปิดราคาแต่ละตัวเนาะครับเนาะ ตัวนั้นก็จะให้เบิ้งก้อนครับผมตัวปิ้นดากม้านี่เนาะครับเนาะพอพันตัวใดเนาะครับ
ปีศาจแดง
ตัวนี้ปีศาจแดงครับผม หมากปีศาจแดง PZ130ครับผม ตัวนี้ให้ลูกแดงเป็นแดงนะครับเด้อนี่เนาะครับเนาะแม่ออกเหลืองๆบดๆแม่นี่แหละครับผมผสมปีศาจแดงไว้ ปิ้นดากมาให้นี่แหละครับ แต่ว่าเพิ่นจะได้จักมือจักเดือนน่ะเนาะบัด
สมวันที่30
โอ้เพิ่นสมวันที่30สิงหานี่ครับผม สิงหา กันยาตุลา ตัวนี้ก็ยังเช็คทองวันใดเนาะครับเนาะแต่ว่าแม่นี่ก็ เช็คทองได้แล้วครับผม ถ้าแฟนเพจแฟนคลับขึ้นมักอยากได้ก็เช็คทองได้เด้อครับเด้อแม่นี่เนาะครับเนาะ แต่แล้วได้ก็คืองัวชุดนี้3ตัวนี่งัวสาว ถึง3ตัวเนาะครับเนาะที่เปิดราคาแต่ละตัวแต่ละตัวให้แฟนเพจแฟนคลับเบิ่งนะครับฟังเนาะครับเนาะ ทั้งเบิ่งพร้อมทั้งฟังพร้อมนะครับ ถึงว่าแม่นี่ความสูงสูงคักอยู่เด้อครับเด้อ เดี๋ยวก็สิถาม ถึงว่าแม่นี่ผมบ่ได้เอาเขาคอกเด้อครับเด้อ ก็ซื้อขายกับ เจ้าของงัวเพิ่นได้เลยเนาะครับเนาะ ในด้านขาทกขาถอนคือเก่าแหละครับผม รับประกันให้เนาะครับเนาะในด้านส่วนสูงของเพิ่นนี่ก็ประมาณ145บวกขึ้นไปอยู่เด้อครับเด้อ ทีนี้ก็นั่นก็งัวแม่นี่เป็นงัวสาวทองแรกเนาะครับเนาะผสมไว้ทองแรก เช็คทองให้ได้เนาะครับเนาะ ในด้านราคาก็สิ สอบถามจากเจ้าของเพิ่นเนาะครับเนาะ งัวแม่นี่ถกถอนรับประกันให้บ่ครับ
รับประกันทกถอน
รับ ถกถอนรับประกันเนาะครับเนาะ
ข้างสุดข้างรอด
ครับผมตรงนี้ก็คือรับประกันให้ได้เนาะครับเนาะหางมกหางดอกเนาะครับเนาะ เป็นงัวขบเครื่องดีนะครับบดๆเนาะครับเนาะงัวแม่นี่ เช็คทองให้ได้เยอะบ่ครับ
ได้เช็คท้องให้ได้ตัวนี้
เช็คทองให้ได้เนาะครับเนาะ
มันได้3 เดือนแล้ว
มาได้3 เดือนอ่ะทอง3 เดือน 3 เดือนน้อยๆนะครับผมโอ้ อยู่คนคือ61เนาะบานเนาะ
นี่เด็กบ่
โยกเพิ่นคือ61เนาะวะพุ่น เอาเบิ่งหัน61แฟนเพจแฟนคลับซื้อเอาเด้อครับเด้อ61ครับ
ราคาบ่
ครับผมเปิดแล้ว ตัวนี้เปิดไว้หลายปานใดกว่าครับ
อันนี้เปิดไว้อัน69
69,000เนาะครับเนาะ ครับผม ในราคาแต่ละตัวก็สิถามทีละแต่ละทีละตัวทีละตัวให้ฟังเนาะครับเนาะแม่นี่ก็เปิดไว้69,000ครับผม69,000เนาะครับเนาะพุ่นนะครับส่วนสูงเพิ่น ด้านข้างเพิ่นเป็นงัวใหญ่ดีลำโตดีครับผม เนื้อหนังย่นย่อน เป็นงัวครบเครื่องเรื่องบดบด ตัวนี้ครับเรื่องบดบดว่าอายไผเนาะครับเนาะ นี่ด้านเจ็ดสีเพิ่นก็ แดงก็แดงแดงเป็นแดงครับงัวแม่นี่ เรื่องแดงนี่หายห่วงเลยนะครับเนาะมาเบิ่งแม่นี่บันครับผม เป็นงัวออกสไตล์ กึ่งกึ่งลูกกระทบเนาะครับเนาะ ผสมไว้ท้องแรกคือกันครับนี่แม่นี่ ใบหลอดก็ตามที่ผมให้แฟนเพจแฟนคลับเบิ่งนะครับเด้อแม่นี่ได้เดือนกว่าเนาะครับเนาะ ยังเช็คท้องบ่ทันได้ครับผม แต่ว่าในด้านจีมีเพิ่นนี่แห้งเหี่ยวดีครับ เพิ่นครับบันไดเพิ่นเงาหางใหญ่เป็นใหญ่เนาะครับเนาะ เป็นที่ถือตาต้องใจหัวเฉาเย้าอยู่ครับนี่หัวแม่นี่สูง155บวกขึ้นไปอยู่นะครับเด้อ แม่นี่เนาะครับเนาะ เป็นงัวสาวผสมไว้ท้องแรก พูดนะครับ หาเบิ้งใบเบิ้งหลอดอีกเทื่อก็ได้ครับผม ตามอยู่จังสี่เนาะครับเนาะใบหลอดตัวใดเนาะบานนี่ว่า คือผมมาทับกันทีละโตโลดมั่วเจ้าคนที่ว่าเอาครับให้เบิ้งอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ นี่นะครับบักปีศาจแดงครับเนี่ย PZ 130ครับ ตัวนี้ให้ลูกแดงเป็นแดงนะครับเด้อ แดงทุกตัวนะครับเนาะแม่พันธุ์สีได้ก็สร้างให้ลูกแดงตลอด ตัวงวแนวนี้บดแนวนี้ก็ให้ลูกแดงนี้เรานะครับผม แดงมาเจอแดงบันครับ ก็สิกลับไก่พันธุ์เป็นออกมาเป็นซุปเปอร์ดับเบิลแดงนะครับเนาะบานนี้ นี่ครับวันเดือนปีที่มันผสม ครับแม่นี่ทกถอนหางมกหางดอกก็รับประกัน
ครับกันคือเก่าแม่นี่ก็ได้
รับประกันคือเก่าเนาะครับเนาะ
แต่มันตรวจท้องบ่ได้แม่นี่
เนี่ยครับแมนอยู่ครับผม
เพราะมันทันได้เพราะอัน2 เดือนอยู่
ต้องพุ่นนะครับ3 เดือน4 เดือนขึ้นไปพุ่นนะครับ แต่ว่าท้องมันนอนอยู่เนี่ยไปจกหาเทียวมันไหลออกมานะครับเนาะ ก็บ่ดีครับผมเพราะว่าหมอเพิ่น จกเข้าไปก็สิไปลูกไปค้ำอยู่หันไปเนียงอยู่หัน เอาละครับเมื่อสาวแม่นี่เปิดราคาไม่หลายไปไหนก่อนครับ
เปิดไว้67แม่นี่ 67,000
67,000เนาะครับเนาะ
67,000
ครับผมเป็นงัวครบเครื่องหนึ่งบดลำตัวยาวความสูง155บวกนะครับเนาะ แม่นี่ครับผมยาวลำตัวยาวดีครับผม ที่สำคัญก็เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ยาวไกลแหละครับงัวแม่เนี่ยเนาะครับเนาะ มาเบิ่งอีกแม่หนึ่งบานครับ แต่ว่าอีกแม่นี่ยังบ่ทันผสมนะครับเด้อ
แม่น
เป็นงัวแข้งขาคอเขา พุ่นนะครับ เบิ่งเลยแข้งขาคอเขาเพิ่น เนื้อหนังย่นย่อนดีนะครับเนาะ บรรทายใหญ่ดี งัวสาวทั้ง3ตัวนี่ขาทกขาถอนรับประกันทุกตัวนะครับเนาะ หางมกหางดอกเพิ่นก็รับประกันให้ทั้ง3เลยนะครับเด้อ เพิ่นนะครับหนังเพิ่นหนาครับงัวแม่นี่ หนังหนาหนังย่นหนังย่อนดีครับ บือเพิ่นก็ดำเนาะครับเนาะนั่นแหละครับบือเพิ่นดำ ตามที่แผนเพจแผนครับเห็นเนาะครับเนาะ ความสูงของเพิ่นก็สิอยู่ได้ประมาณ145บวกขึ้นไปเนาะครับเนาะ เพิ่นนะครับลึงคอลึง ท้องเพิ่นเบิ่งเอาเลยครับย่นซ้ำใดย่อนซ้ำใดเบิ่งเอาเลยเนาะครับเนาะ เบิ่งบันไทยแน่ก็บ่ได้โอ้งัวเชื่องดีอยู่ตัวนี้ครับ ให้คนถ่ายคลิปรูปได้บายได้แนวนี้ก็เบิดเท่านั้นครับ ทางเชื่องเนาะครับเนาะ โอเคพามาเบิ่งบันไทยเพิ่นจักหน่อยครับ คือมาให้เบิ่งดากมันแน่เพิ่นว่า แฟนเพจแฟนคลับก็ได้นะครับเนาะนั่นแหละครับเจ้าของงัวเพิ่น เพิ่นนะครับเรื่องนะ หนังหนาหนังย่นหนังย่อนนี่บ่ต้องห่วงครับผม บ่แพ้ตัวใดเนาะครับเนาะ ประเภทหนังหนานี่ ความสูงก็ที่ตามที่ผมรายงานนะครับเด้อ ในด้านราคาก็ที่สอบถามจากเจ้าของเพิ่นเลยเนาะครับเนาะ ครับงัวแม่นี่ยังบ่ทันผสมนะครับเด้อ รอผสมนะครับเนาะงัวแม่นี่ ครับผมงัวสาวแม่นี่เปิดไว้หลายปานใดก่อนครับ
เปิดไว้59,000
59,000เนาะครับเนาะ ครับผมถ้าแฟนเพจแฟนคลับขึ้นมาอยากได้ก็โทรมาหาเพิ่นนะครับเด้อ ต่อรองเอาเนาะครับเนาะ
เบอร์โทร
คันอยาก คันว่ามันถือโพดก็ต่อขึ้นเอานะครับเด้อคันว่าแพงก็ต่อลงเอาเนาะครับเนาะ คันว่าผู้ดีละละซ้ำนั่นเอามาส่งไผรถทั้ง3ตัวนั่นก็ได้นะครับเด้อ ฮั้วเฉ่าเย่าก็รับหน้าที่ส่งให้แฟนเพจแฟนคลับคือเก่าแล้วครับผม ครับ ตัวนี้เปิดไว้หลายปานใดครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้59
59,000เนาะครับเนาะ ครับผม งัวสดๆเนาะครับเนาะ เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ยาวไก่แข้งขาคอเขาใหญ่เป็นใหญ่ครับงัวแม่นี่ เชื่องที่สำคัญกับเชื่องอีกต่างหากเนาะครับเนาะ นั่นนะครับมาตามติดคนถ่ายคลิปอยู่เลยครับ น้ำเพิ่นลำคาญแมงวันครับ
วันหลัง ไม่ถูก
เพิ่นนะครับเบิ่งเลยนี่แหละครับสามสาวนี่นะครับเด้อ สาวนี่ยังไม่ทันผสมราคาก็ย่อมเยากว่าทุกตัวนะครับเนาะ แต่สาวแม่นี่เป็นงัวครบเครื่องเนื้อบดๆเนาะครับเนาะ นั่นครับเบิ่งเอาเลย ลำตัวยาว ต้นตัวสูงเป็นงัว กึ่งๆออกลูกกระทบเลยแหละครับงัวแม่นี่เนาะครับเนาะ สำหรับแฟนเพจแฟนครับมองหางัวลูกกระทบได้การครับนี่บ่ผิดหวังนะครับเนาะ เพราะว่าอยากได้แดงๆที่ก็นั่นแหละครับผมแม่นี่เนาะครับเนาะ <coughs> ประกันให้ท้องประกันท้องให้พร้อมนะครับเด้อตัวนี้เนาะครับเนาะ พิเศษประกันหลายกว่าสูโตอยู่ครับผม เมื่อแฟนเพจแฟนครับอยากเหมาไปเบิดเลยก็ได้เลยครับเด้อ เป็นเหมาพิเศษนี่จากฮั้วเฉาเย่าเด้อครับเด้อ การันตีได้เนาะครับเนาะลดได้หลายครับผมถ้าเหมาไปทั้งสาม ลดได้หลายปานไหนเนาะฮั้วเฉาเย่าว่าได้หลายโทรมาถามเบิ่งนะครับเดี๋ยวสิเจ้าของเพิ่นสิกระซิบ ข้างๆหูเบาๆนะครับเนาะ ว่าสิลดได้หลายส่ำไหน คันเพิ่นกระซิบคอยหลายก็จังบอกเพิ่นกระซิบดังๆแหน่จักหน่อยแหน่กว่านี้แน่เอาซั่นนะครับเด้อเอาทางนี้ซีซีบัด นั่นแหละครับซีซีนะครับนั่น บนรางว่าเนี่ย144ครับผม นี่นะครับเนาะ บอกเลขความหัวแม่นี่ งวดสีมานี่นะครับเด้อ61กับ144ครับผมซื้อเอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับแฟนเพจแฟนคลับ FC
เบอร์โทรยังไปแต่ละ
0ยังครับ
084
084
879
879
9321
9321นะครับเนาะ ครับผมยังโทรหาเพิ่นนะครับเด้อ ขันมองไปทั้งสามตัวโอ้ยคือรถได้ซ้ำนี่นึงก็ เห็นว่ายังรถบ่ทันพอใจบ่ทันถึงใจก็ ต่อลงอีกเด้อครับเด้อ ถ้าต่อไปต่อมาเพิ่นบ่ลดก็ ขันศูนย์ไหนก็ต่อขึ้นรถครับ <laughs> ตำรับตำราฮั้วเฉาเย่านะครับเนาะต่อขึ้นนี่ต่อง่ายนะครับเด้อ ต่อลงก็ต่อได้คือเก่านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบไปสำนี้แหละครับผม กับสามสาวแม่นี่นะครับเนาะนี่ครับสามสาวอ้อๆสดๆครับผม เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้เงาไก่ บรรทายแต่ละโตเหลือกินเหลือใส่ครับผม เชฟบะนะครับ จะเป็นผู้สาวเชฟบะปานนี้หัวเฉาเย่าเบิ้งหลายเติบเบิ้งโดนเติบอยู่แล้วครับคุณนะครับบัน แผ่นหลังเพิ่น บะ <laughs> เพิ่นอยากหยอกคนครับ เชียงเป็นงัวเชียงดีสุกโตนะครับเด้อ คุณนะครับบันทายเพิ่นแต่ละโตนี่ได้มักอยู่ครับ คลิปนี้ก็จบแล้วครับผมขอบคุณหลายๆ แฟนเพจแฟนคลับ FC คลิปนี้ก็จบไปส่ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ